มื้อนี้ช้างอร่อย
ช้าง
มาฟังหนังสือนะครับเอาฟังนิทานกันมีรูปช้าง
ของ มาฟังนิทานกับหนิมอยู่ยามิดา
โอเคหนูยิ้มหนูแย้มจะเล่านิทานให้ฟัง มื้อนี้มีช้างอร่อย เอ๊ะมันคืออะไรนะ
The spider.
อ๋อรูปแรกคือแมงมุมกำลัง ทำใยเพื่อมัดจากต้นไม้ต้นหนึ่งไปอีกต้นหนึ่งและไปอีกจุดหนึ่งไปอีกจุดหนึ่งและจุดหนึ่งทำเป็นวงกลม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 เพื่อที่จะดักหาอาหารเพื่อเอามาทานเป็นวัฏจักรของแมงมุมในทุ่งหญ้าแห่งหนึ่ง พอมาถึง เจ้าแมงมุมก็ดักรออยู่ด้านหลังของต้นไม้ และมีช้างตัวหนึ่งตัวใหญ่มากเดินเข้ามาแต่ช้าง่ไม่รู้ว่าข้างหน้าตัวเองนั้นเป็นใย
เดิน ใช แมงมุม
แมงมุมด้วยความหิวกระหายของแมงมุมเลยรอช้างเข้ามา ช้างก็เดินเข้ามาเดินเข้ามา โอ้ช้างติดใยแมงมุมแต่จริงๆแล้วช้างเล่นไกวเปนึกว่าเปรแต่ทันใดนั้นเจ้าแมงมุมก็นึกว่าช้างติดใยแมงมุมที่ตัวเองทำกับดักไว้คิดว่าช้างนั้นเป็นอาหารของเจ้า
แมงมุ
แมงมุม
ม
และแล้วเจ้าแมงมุมก็มัดช้างแล้วก็ยกช้างขึ้นไปช้างก็มีความสุขแล้วช้างก็พูดว่าดีจังเลยดีจังเลยไม่ต้องเดินเองให้เหนื่อยเลยช้างพูดแต่แมงมุมนึกว่าช้างนั้นเป็นอาหารก็วิ่ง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 ไปแล้วเอาช้างอาบน้ำเพื่อที่จะกินช้างในที่สุดช้างก็บอกโอ้ยฉันก็ชอบเล่นน้ำเหมือนกันเหมือนกันช้างก็ไม่รู้ว่าแมงมุมจะกินตัวเองแมงมุมก็ไม่รู้ว่าตัวเองนั้นกินช้างไม่ได้ ทำไงต่อล่ะเสร็จแล้วแมงมุมก็เลยเอาช้างนอนไว้บนโต๊ะ อาหารแล้วแมงมุมก็เอา พวก พริกไทยซอสเตรียมไว้เพื่อที่จะกินช้างอย่างอร่อยอร่อยดูเขานั่งรอและยิ้มว่ามื้อนี้คงอิ่มแน่นอนช้างก็บอกโอ้ยฉันชอบอาบแดดตรงนี้นี่แหละสบายจังเลยช้างก็ไม่รู้ว่าแมงมุมจะกินตัวเอง แต่ในที่สุดช้างไอ้แมงมุมก็เลยเอากระทะมาจุดไฟเผาแล้วเอาช้างขึ้นกับกระทะเพื่อที่จะทำให้ช้างสุกแต่ช้างหารู้ไหมว่าโอ้สนุกจังเลยฉันเหมือนได้เล่นชิงช้าเลย เสร็จแล้วแมงมุมก็เลยเอาฝาครอบไปที่ช้าง ช้างก็รู้ว่าอุ้ยดีใจจังเลยเราเล่นซ่อนหากันเหรอช้างก็ยังไม่รู้ว่าแมงมุมจะกินตัวเอง ฮ่าฮ่าฮ่าและแล้ว แมงมุมก็เลยเอาช้างวางไว้บนโต๊ะช้างก็บอกว่าโอ้ขอบคุณมากเลยแล้วก็กินแอปเปิลของแมงมุมเฉยเลยแมงมุมก็เอาไว้ทำ prop เป็นอาหาร แล้วเตรียมน้ำเตรียมอะไรอย่างดี แมงมุมบอกเอ้าทำไมกินแอปเปิลของฉันล่ะช้างก็ไม่รู้ว่าแมงมุมจะกินตัวเอง ช้างบอกว่าค่ำแล้วได้เวลาฉันกลับบ้านแล้วแหละฉันอยากกลับบ้านแล้วแมงมุมบอกว่าไม่ได้นะ คุณมาเป็นอาหารผมก่อนโอ้ยไม่เอาฉันจะกลับบ้านแล้วอ่ะ ช้างก็เลยวิ่งกลับบ้านดุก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 แมงมุมตกใจก็เกาะช้างไป แล้วก็วิ่งตามกันไปมาแล้ว สุดท้ายแมงมุมก็ประหลาดตัวใจตัวเองทำไมตัวเองถึงกินช้างไม่ได้น้องคุณช้างก็ตอบว่าคุณแมงมุม เธอกินฉันไม่ได้หรอกแต่เรามาเป็นเพื่อนกันได้นะสุดท้ายทั้งสองก็เป็น
ซูเปอร์ฮีโร่ตองเกอร์
เพื่อนกันจบแล้ว